ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับ deck อ่า ผีอมตะนะครับผมจะเป็นสาย ultimate เนาะ โอเคก็จะเป็น deck สีม่วงที่ค่อนข้างจะอ่าที่ผมคิดว่าใน ยุคนี้ค่อนข้างจะเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากโอเคใบแรกเลย อัลติเมท-ซันเต-มิลิออนนะครับผมอ่าเงื่อนไขอัญเชิญก็คือสปิริตสีม่วงของเราตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสามถึงห้านะครับผม Attack Step ของเราเนี่ย เมื่ออัลติเมทเผ่าผีอมตะของเราตีคู่แข่งจะไม่สามารถสั่งป้องกันได้นะครับผมถ้าไม่ทำลายสปิริตรวมร่างหรืออัลติเมทรวมร่างของตัวเองหนึ่งตัวนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสี่ห้านะครับผมอัลติเมท trigger เนาะเมื่อสปิริตเราถูกทำลายโดยคู่แข่ง ถ้า trigger hit นะครับอัญเชิญไม่จ่าย cost อัลติเมทสีม่วงจากใน trash ของเราได้หนึ่งใบ ใส่มาสามใบนะครับสำหรับใบนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะผม ราชาซากศพอัลติเมทกิกัชชานะครับผม ก็เงื่อนไขอัญเชิญสปิริตเผ่าผีอมตะของเราตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไป แล้วก็การอัลติเมทเนี่ยขณะอัญเชิญ จะกลายเป็นคอร์สห้านะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสามถึงห้านะครับอ่า สปิริตเผ่าผีอมตะของเราทั้งหมดเนี่ย จะยืนอยู่ที่เลเวลหนึ่งเอ้ยถุยจะยืนอยู่ที่เลเวลหนึ่งโดยไม่ใส่ call ก็ได้นะครับ แบบ call เป็นศูนย์อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงจากเอฟเฟกต์อื่นไม่ได้นอกจากเอฟเฟกต์นี้นะครับผมก็จะให้แบบยืน call ศูนย์แต่เป็นเลเวลหนึ่งอยู่ในสนาม แล้วก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ใดมาเปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสี่ห้า ultimate trigger มาตีครับผม อ่าเมื่อ trigger hit นะครับ สามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost สปิริตเผ่าผีอมตะจากใน trash เราได้หนึ่งใบนะ ก็ใส่มาสามใบครับสำหรับสองตัวเมื่อกี้ก็ อ่ามีแบบของในชุดเก่าอยู่แล้วนะครับผมแต่มันคนละ art เนาะแต่อยากใส่ art ใหม่มันเท่ดี <laughs> เออ รู้สึกว่าเท่กว่า art เก่าเยอะนะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมอัลติเมท-ดอน-ดิเอก๊อดนะครับผม ก็ อ่าเงื่อนไขอัญเชิญสปิริตสีม่วงของเราตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป เอฟเฟกของเขาก็คือเลเวลสามถึงห้านะครับผม ผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถนำ core จาก void มาวางโดยเอฟเฟกต์สปิริตได้ แล้วก็ deck จะไม่ถูกโม่นะครับผม แล้วก็ อัลติเมท trigger เลเวลสี่ห้านะครับ เมื่ออัลติเมทนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะ เมื่ออัลติเมท trigger hit นะครับ ต่อ cost อ่าของการ์ดที่นำไปไว้ใน trash เนี่ย อ่าส่ง core คู่แข่งบนสปิริตคู่แข่ง หนึ่งเม็ดเนี่ยไปที่วอยนะครับผมก็คือถ้า hit cost สามเงี้ยก็ได้ถอด core ไปวอยสามเม็ดนะ ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะใบนี้ ใส่มาสามไปเลย โอเคอัลติเมทหมดเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของสปิริตเนาะแบทไนท์ครับ เมื่อลงจั่วหนึ่งถ้ามีอัลติเมทในสนามเราจั่วอีกหนึ่งนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองครับ curse เนาะเมื่อตี เมื่อตี curse นะครับ ก็คือถ้าถูกป้องกันโดยสปิริตตัวนั้นก็จะตายนะครับผม ต่อไปครับอ่าดองเดียก็ก็ได้ทุกคนไม่ถูกโม่แล้วก็ main step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย เมื่ออ่า core จะถูกนำมาวางจากวอยโดยเอฟเฟกของสปริตส่ง core ทั้งหมดที่นำมา ไอที่นำมาวางนั้นไปที่วอยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับส่ง core ทั้งหมดบนสปริตที่เอฟเฟกนั้นทำงานไปที่วอยนะครับก็เอาง่ายๆก็คือถ้าสมมุติมีสปริตหนึ่งตัวเนาะ อ่าเอฟเฟกเมื่อเชิญนะก็ ไอเอฟเฟกเมื่อเชิญแต่ core วอยหนึ่งเมตรวางที่ reserve นี้ใช่ไหมก็จะเอา core ที่ ได้จะวอยมาเออไอตรงนั้นอ่ะ อ่าเอากลับไปที่วอยเหมือนเดิม แล้วก็เอา core บนตัวที่มีเอฟเฟกปั๊มนั้นมานะครับผมก็ตัวไหนปั๊มตัวนั้นก็ core บินทั้งหมดนะเออ บินบินทั้ง core ที่เอามาด้วย แล้วก็บินทั้งตัวที่ปั๊มด้วยนะอ่าโอเคอย่างนี้น่าจะเข้าใจนะใส่มาสามใบ ต่อไปครับเป็นอ่าโบนเบิร์ดนะครับผมเมื่ออัญเชิญเนาะโม deck เราสามใบแล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบใบนี้ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะเรามีเอฟเฟกต์กันโม deck อยู่ตั้งสองตัวนะไอ้สองแบบนะครับสามใบ เออเออใช่สองแบบสามใบก็รวมกันเป็นหกใบนะ ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่เกิดเนาะใส่มาสามใบนะสำหรับบนเบิร์ด เออแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่เกิดคือเอฟเฟกต์โม่นะครับจะไม่เกิดแต่ว่าเรายังได้จั่วอยู่ดีนะสำหรับใบนี้ ก็แล้วแต่แต่ที่แนะนำก็คือโม่ดีกว่านะเออโม่ดีกว่าจะได้เติมหลุมด้วยสำหรับสีม่วงเนาะ ต่อไปครับมารไร้ชีพอิมใบนี้ถือว่าเป็นใบเด็ดอีกหนึ่งใบนะครับผมสำหรับภาคนี้นะค่อนข้างจะเกรียนมากนะก็คือ deck ผู้เล่นทุกคนจะไม่ถูกโม่แล้วเออรวมไอ้เมื่อกี้ก็เป็นเก้าใบแล้ว deck ไม่ถูกโม่นะ ก็คือสามารถต่อกรกับสีฟ้าสายโม่ได้แน่นอนแหละมีการ์ดกันโม่ตั้งเก้าใบนะแล้วก็สำหรับขาวแกะนะครับโดนไปก็จุกเหมือนกันนะ ก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสามอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะก็คือ main step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยอ่าเมื่อผู้เล่นทุกคนทำการอัญเชิญสปริตค่าไล่สี่ หก เจ็ดจะไม่สามารถอัญเชิญได้ถ้าไม่ส่ง core ใน reserve ตัวเองหนึ่งเม็ดไปวอยนะครับก็เป็นการ์ดแก้เผ็ดที่ค่อนข้างจะดีอีกหนึ่งใบนะ ก็แบบค่อนข้างจะ god อ่ะสี่ หก เจ็ดนี่มันคือแบบว่าค่าไล่ยอดนิยมในตอนนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็มีแกะไงเออแกะค่าไล่หกแล้วก็สปริตค่าไล่สี่เอาง่ายแต่ละสายแต่ละ deck เนี่ยไอตัวค่าไล่สี่มันโกงๆมันมีเยอะนะครับก็คือแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ god เลยสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้แค่ยืนเลเวลหนึ่งมันก็เก่งแล้วอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะยิ่งถ้าเรามี stat กันอย่างเรามีสามใบเงี้ยโอ้โหอีฝ่ายกว่าจะได้ลงนี่แบบ หา core แบบ หาแบบถอด core กระจายอ่ะเออแล้วก็ถ้าเป็น deck ที่ไม่มีตัว support ในการแบบปั๊ม core เงี้ยซวยนะครับเจอใบนี้ไปเนาะ ใส่มาสามใบเลยนะ ต่อไปนะครับผมโบนสเกลใบนี้ก็เป็นของสำคัญสำหรับ deck อ่าผีอมตะที่เล่นเป็น ultimate เหมือนกันนะความจริงผีอมตะธรรมดาใบนี้ก็สำคัญนะเออ ก็เอาไป combo เกียนๆไปก็เมื่อเราทำการอัญเชิญ ultimate นะครับตัวนี้จะนับว่าเป็นสามตัวได้นะก็คือมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราก็อัญเชิญตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้อีกอ่ะตัวนี้ใช้สองไอตัวนี้ใช้สามนะแล้วตัวนี้ติดเผ่าผีอมตะด้วยไงเข้าเงื่อนไขพอดีเมื่อกี้กระชาเนาะ ถือว่าเป็นตัวดีแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองครับอันนี้ก็เด็ดเหมือนกันก็เมื่อสปริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับสามารถอัญเชิญ อ่าสปริตสีม่วง cost ศูนย์ หนึ่ง สามจากใน hand เราได้หนึ่งใบนะครับก็ เรามีแต่ cost สามอะไรที่ลงได้อะเออ <laughs> ก็ถือว่าเก่งนะแต่ละใบก็ได้ลงจั่วลงจั่วใบเนี้ยเอาไปลงใบเนี้ยเอามากันไว้กันเวลามันตายเออเราก็ลงมาได้โอ้ค่อนข้างจะเก่งตัวนี้ห้ามปั๊มคอไอ้ combo เดี๋ยวนี้ combo ค่อนข้างจะเยอะนะอาจอาจจะอธิบายนานหน่อยแหละสำหรับคลิปนี้นะแต่มาสามใบโอเคสปริตก็มีเท่านี้ ต่อไปนะครับอ่า ส่วนของ Brave นะครับอ่าดาบเทพดาวเสาร์แซทเทิร์นสเลฟนะครับก็รวมร่างกับ ultimate cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไปก็รวมร่างรวมร่างได้ทุกใบสำหรับ deck เรานะ แล้วก็อ่า อ่าเอฟเฟกเมื่อรวมร่างเนี่ย Brave นี้ถือว่าเป็น cost สองนะก็คือบวก cost ไปอีกสองนะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เอฟเฟกเมื่อรวมร่างโจมตีเนาะทำให้ ultimate trigger หนึ่งอย่างของ ultimate ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยยกเว้น ultimate อ่าเอยยกเว้นของตัวเองนะทำงานนะครับ เมื่อโจมตีโดยนับเป็นของตัวเองได้เนาะ แล้วก็ อืมนั่นแหละ ก็เอาง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าเอาตัวเนี้ยไป Brave กับ สอง ตัวนี้ตัวไหนก็ได้อะสักตัวหนึ่งสมมุติ Brave ตัวนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เราสามารถตีแล้วก็สามารถจิ้มให้ ultimate trigger ของตัวเนี้ยทำงานได้โดยถือว่าเป็น ultimate trigger เมื่อตีของเรานะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ โอ พี นิดนึงนะ ถ้าเอามาจิ้มตัวนี้ก็คือแบบ trigger ไล่ถอดคอไปวอยอย่างเงี้ยค่อนข้างจะ god อยู่แล้วตัวนี้มันบวก cost ให้ไง ถ้าแบบไป Brave กับไอ้สองตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้ cost แปดนี่ cost แปดเนี่ยบวกกันไป cost สิบอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบ trigger ยิงไป cost เก้าขึ้นมาอย่างเงี้ยถอดคอบนสปริตเก้าเม็ดไปวอยอย่างเงี้ยคือแบบโล่งเลยนะครับคอไม่มีใช้อ่ะยิ่งแบบว่าถ้าเรามีไอ้ตัวประมาณเนี้ยอยู่อ่ะเออมันแบบทำให้อีกฝ่ายได้เล่นยาก มีตัวนี้ด้วยการปั๊มคอเงี้ยโอ้ค่อนข้างจะโหด นะ combo ในฝันถ้าจั่วไม่ขึ้นก็แค่นั้นนะครับ <laughs> ใส่มาสามใบโอเค ต่อไปนะครับ การที่ช่วย sustain ในการโคตรพ่อโคตรแม่จั่วแล้วก็ sustain เป็น combo deck ที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะ ก็ Nexus ใบนี้ครับสุสานที่ถูกขุดแล้วเนาะปกติจะใช้อ่าสำหรับสายผีอมตะเนี่ยผมเห็นคนอื่นใช้เขาจะใช้เป็นไอ Nexus ไล่สามที่แปะจั่วแล้วก็ผีอมตะตีถอดคอเออใบนั้นก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีใบนี้เนาะแต่ ที่ผมแนะนำก็คือใบนี้ใบนี้ค่อนข้างจะดีกว่าเลยนะ ก็คือ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยทุกครั้งที่สปริตของเราถูกทำลายเนี่ยได้จั่วหนึ่งนะครับผมก็ทุกครั้งเลยนะได้จั่วไอ้นั่นคือแปะเราก็ได้จั่วรอบเดียวไงแต่ว่ามีแค่เอฟเฟกเพิ่มไอ้ช่วยการถอดคอนะแต่ deck นี้มันไม่ต้องเน้นถอดคอแบบนั้นแล้วไงเออไอ้นี้แบบใช้ใบนี้ดีกว่านะแล้วก็เอฟเฟกเลเวลสองนี้ค่อนข้างจะเป็นใบที่ดีนะครับผมก็คือ คือละครั้งเนี่ยอ่าเมื่อสปริตเผ่าผีอมตะของเราหนึ่งใบเนี่ยหรือมากกว่าถูกทำลายแล้วเราสามารถทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบอ่ะ อ่าจากนั้นนะครับการ์ดเหล่านั้นจะคงอยู่ในสนามในสภาพวางตั้งแทนการถูกทำลายนะก็คือแบบถ้าสมมุติเราโดนเคลียร์สนามแบบรวดเดียวเงี้ยแบบเราอาจจะมีไอตัวนี้อยู่สามใบเงี้ยอ่ะสมมุติมีตัวนี้อยู่สามใบเขาเขาระเบิดมาปุ้มเราทิ้งมือหนึ่งใบไอตัวนี้สามใบยังรอดอยู่แล้วอยู่ในสภาพวางตั้งด้วยคือค่อนข้างจะ god นะสำหรับใบนี้เนาะ คือค่อนข้างจะเจ๋งอ่ะเออประมาณนั้นแหละ ก็เอา combo ได้หลายตัวนะครับ อ่า อะไรประมาณนี้เนาะใส่มาสามใบเลย โอเค ต่อไปครับเป็น magic นะครับ ดีมเนบูรานะ ดีสปริตคู่แข่งหนึ่งตัวขึ้นมือ รัดนะครับม่วงหนึ่งเม็ดเนาะก็ soul call บนสปริตคู่แข่งหนึ่งเม็ดไป reserve แล้วก็รัดสองเม็ดได้จั่วหนึ่งนะใส่มาสองใบ ก็เอาไว้เกียนอะเพราะว่า deck ม่วงส่วนใหญ่เขาเจอแบบเออโดนถอดคอถอดคอเขาอาจจะใส่แก้กันถอดคอไหมหรือว่าแบบชิวม่วงเงี้ยเขาอาจจะเจอการ์ดที่คาดไม่ถึงก็ได้อย่างใบเนี้ยมันดีดขึ้นไปนะ ค่อนข้างจะเฟี้ยวอยู่นะใส่มาสองใบ ต่อไปนะครับ Scapegoat นะก็ ทำการอัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับผม อ่า สปิริตสีม่วงใน trash ของเราหนึ่งใบนะแต่ความสามารถเมื่ออัญเชิญจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็ เมื่อจบการต่อสู้นะทำลายสปิริตที่ถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับผม แล้วก็ไอ Scapegoat เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ใน turn เรานะ ใส่มาหนึ่งใบเนาะ ต่อไปนะครับชูริเคนพันเล่มนะครับ ก็ คงรู้กันแหละ อยู่อยู่ในหลาย deck แล้วก็หลายคลิปของผมแล้วไม่ไม่พูดแล้ว <laughs> ก็กัดปั๊มคอนะอ่ะ ต่อไปครับ Burst Wall ใบขอ turn Diamond Wall นะครับผมก็ดีดหนึ่งตัวขึ้นมือแล้วก็ถ้าใช้ soul call จ่ายใน turn นี้เราเจ็บได้แค่หนึ่งเม็ดนะครับ ใส่มาสองใบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะเนโคบายเป็น trigger counter ด้วยก็น่าเสียดายที่เขาโดน limit ไปนะก็ใส่ได้แค่หนึ่งนะ อ่า trigger counter นะครับผมเมื่อ trigger คู่แข่งฮิตเนาะเราก็ ส่ง call บนสปิริตเอยส่ง call บน ultimate คู่แข่งหนึ่งเม็ดไป reserve นะครับนอกจากนี้ถ้าการ์ดที่ฮิตเป็นสีม่วงเนี่ยก็ถือว่าการ์ดด้วยนะ แล้วก็แฟตนะครับผม อ่าสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตการ์ด ultimate การ์ด Brave สีม่วง cost ไม่เกินสามจากใน trash เราได้หนึ่งใบนะใส่มาใบใช่มันโดน limit ใบเดียวนะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ deck กันวางเบี้ยวจัง แต่ก็ไม่เป็นไรนะในดูออกอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูวิธี combo แล้วก็เอฟเฟกต์การเล่นนะครับผม พูดอะไรวะงงเลยสักก็การเล่นอะไรแล้วก็ combo ต่างๆ อ่ะโอเค เริ่มจากส่วนของสปิริตก่อนเป็นส่วนพื้นฐานอยู่แล้วก็สปิริตเนี่ยจะเน้นจั่วนะ ก็ไอเนี่ยจั่วโจโคจั่ว อันนี้ก็จั่วแล้วเติมหลุมค่อนข้างจะเป็นตัวดีเนาะแล้วก็อ่าที่เหลือจะเป็นสปิริตสาย support แล้วก็มีตัวขัดตัวขัดมี สองตัวมีตัวนี้กับตัวนี้ค่อนข้างจะขัดได้ดี ตัวนี้ก็จะเป็น support ใน แบบว่าในการอัญเชิญนะ ไปที่พวก ultimate นะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ support ultimate แล้วก็ การตายของเขาเนี่ยจะมีประโยชน์มากถ้าเขาตายที่เลเวลสองนะ แต่ว่าเลเวลสองเขาก็ใส่คอแค่สองเมตรนะ บอกเลยว่าสบายนะครับผม ก็สามารถชุบพวกได้นะครับผมคอสามเนาะเออคอศูนย์หนึ่งสามนั่นแหละแต่ deck นี้มีแค่คอสามไม่ชุบไงก็ชุบไอเอ้ยกล้องสั่นเนี่ยก็ชุบไอตัวพวกนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็ชุบอ่ะเอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญมาทำงานนะ แต่เสียอย่างหนึ่งเราต้องจ่าย cost แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีการ์ดปั๊มคอยน้อยก็มีสองใบนะเอออย่างน้อยมันก็มาแหละแล้วก็ deck นี้ใช้ call ไม่เยอะนะครับ ถ้าเรามีต่อต่อเมื่อเรามี ultimate กิกัชชาแต่มันแบบใช้ไม่เยอะเลยเพราะว่าไอตัวพวกนี้มันยืนเลเวลหนึ่งก็ได้ไอนี่หนึ่งก็ได้ไอนี่ยืนหนึ่งก็ได้ไอนี่หนึ่งก็ได้ไอนี่หนึ่งก็ได้ยกเว้นตัวเนี้ยยืนสองน่าจะดีที่สุดนะครับผมก็สละ call จากไอตัวพวกเนี้ยมาใส่ตัวนี้สักสองเม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ไอตัวพวกนี้มันไม่ตายนะถ้าเรามี ultimate กิกัชชาอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ combo กับ Nexus นะครับใบเนี้ยสองใบเนี้ยอ่าอย่างหลายคลิปที่เป็นผีอมตะของผมเนี่ยผมก็จะเล่น combo เดิมนะครับผมก็คือมันจะมี combo หนึ่งก็ไอ combo โบนสเกลกับ combo สุสานที่ถูกขุดแล้วนะครับผมก็คือ แบบว่าถ้าโบนสเกลตายเราก็ได้ชุบหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็กด ulti ของสุสานนะครับผมทิ้งหนึ่งใบเพื่อให้โบนสเกลยังตั้งอยู่ได้นะครับผมก็เราจะก็จะได้จากคอชุบมาหนึ่งใบเนาะแล้วก็ไอโบนสเกลยังอยู่แถมได้จั่วหนึ่งใบจากเอฟเฟกของอันนี้ด้วยนะแล้วก็ยังไม่พอครับถ้าโบนสเกลตั้งอยู่ก็หมายความว่ามันจะมีโอกาสที่จะตายเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบนะครับผมก็นั่นก็หมายถึงว่าเราจะมีโอกาสชุบได้อีกหนึ่งรอบนั่นเองก็จะเป็น combo อึดของเราเนาะก็ถ้าเป็นการตีปกตินะตีทำลายอะไรเงี้ยเออตีทำลายแบบว่า อ่ะแบบเน้น basic โจมตีเออไม่แบบไม่โดน skill แบบดีดขึ้นมืออะไรเงี้ยเออถ้าเป็นการโจมตีแบบนี้คือว่า deck นี้ถ้าเล่น combo สองใบเนี้ยค่อนข้างจะอึดมากนะแล้วก็มันไม่ได้มีใบเดียวอ่ะสุสานที่ถูกขุดแล้วเราก็มีตั้งสามใบนะครับผมถึงมันจะใช้ได้ turn ละครั้งแต่ว่ามันเป็นของแต่ละใบไงเออมันไม่ได้บอกว่าเอฟเฟกนี้ใช้ได้ turn ละครั้งมันบอกว่า turn ละครั้งนะครับคนละอย่างกันเนาะก็ เอฟเฟกก็มีประมาณนี้ combo ความอึดนะแล้วก็ยังมีอีกสองใบนะครับที่ช่วยให้อึดได้ก็คือสเคปโกแล้วก็เนโคไบนะครับ เออถูกแล้วเนโคไบสักอย่างนั่นแหละอ่ะก็เอาไปชุบนะก็ชุบหนึ่งตัวก็ที่แนะนำให้ชุบแน่ๆแล้วก็โบนสเกลนะครับผมเอาชุบไว้ไว้ป้องกันนะเอออะไรอย่างงี้นะเพราะว่าไอ้สเคปโกเนี่ยมันใช้ใน turn เราไม่ได้ก็หมดโอกาสชุบมาตีนะแต่ถ้าเป็นเนโคไบนะครับผมชุบมาแล้วอยู่ถาวรเนาะชุบใน turn ใครก็ได้นะเออก็ชุบมาตีได้เป็น combo ที่เอาไว้ใช้แบบลงตีลงตีอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วแบบเน้น deck นี้มันค่อนข้างจะเน้นต่อ combo ได้เยอะนะแล้วก็ นี่นะครับผมก็ การแบบ อ่ายุคนี้ถ้าสมมติเขาแบบเน้นกันกันเยอะแบบกันถอดคอ Ultra Shield ม่วง Heavy Shield ม่วง shield ม่วงอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติเขาไม่มีสีขาวนี่ก็คือจบเหมือนกันนะเพราะเราได้ใส่การ์ดดีดใน deck มาตั้งสองใบแล้วการ์ดแล้วไอ้การ์ดดีดเนี่ยเป็นการ์ดป้องกันด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างจะดีนะไอ้นี่ดีดไม่ได้ดีดธรรมดายังมีรัดติดนะครับผมคือรัดก็ได้ถอดคอแล้วก็ได้จั่วนะเป็นอะไรค่อนข้างดีก็ลองหามาใส่กันดูได้นะครับผมก็ไม่เสียหายอะไรหรอกมันก็เหมือนแบบเราปาเบิร์ดวอลอะไรเงี้ยเออมันก็คอสสี่เหมือนกันแล้วก็ เราไม่มีรถสีม่วงเหมือนกันแหละเออเบิร์ดวอลไอไดมอนด์วอลอะไรพวกเนี้ยเออมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แค่คนละเอฟเฟกต์เฉยๆแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ combo ของ ultimate นะครับผม combo ของ ultimate เนี่ยก็จะมี อ่าซันเตมิลิออนแล้วก็กิกาชาแล้วก็ดองดีเอกอตไอ้ดองดีเอกอตเนี่ยเรา ใส่มาแบบ อ่ามีความดีก็คือมันกันโม deck ได้อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็แบบเรียกว่าไงปั๊มคอ เออปั๊มคอโดยเอฟเฟกต์ spirit ไม่ได้เนาะคือแบบไอ deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะกันนะมันกันโม่เอาคือหนึ่งเลยสีฟ้าไม่ไม่ทำทำอะไรเราไม่ได้ละแล้วก็สองนะครับผม อ่า deck ขาว deck แกะนะเออ deck ขาวแกะเนาะก็ อันนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากแบบโม่โม่เราเงี้ยแบบเอ้ยไม่ใช่ดิโม่ตัวเองแบบโม่หกแบบกันเจ็บใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะห้ามโม่เนาะก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบขาวก็ค่อนข้างจะเกลียดด้วยสำหรับขาวสายแกนะหรือจะเจอม่วงแบบเดียวกันแต่เป็นม่วงสายอื่นเงี้ยม่วงมันก็โม่ deck ตัวเองเหมือนกันนะเอออย่างแบบไอสิงโตคอนม่วงอะไรอย่างงี้แล้วแบบ deck ของชุดเก่าอะไรเงี้ยเออมันมีการโม่ตัวเองอย่างไอตัวนี้ด้วยบนเบิร์ดอะไรอย่างงี้นะแบบถ้าเป็นม่วงสายเติมหลุมเงี้ยเออมันก็ค่อนข้างจะแบบกันกันกันได้ทีเดียวแหละคือค่อนข้างจะเก่งนะสำหรับไอ้พวกกันโม่แล้วก็พวกแบบขัดอย่างเงี้ยเออขัดปั๊มคอด้วยอ่ะแล้ว deck นี้อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าใช้ combo กับไอเนี้ย ทำแบบถอดคอไปวอยอย่างเงี้ยเออทำให้แบบไม่มีคอใช้อะไอตัวนี้แบบคือแบบโคตร god อะสำหรับ deck นี้แล้วก็ไอตัวนี้ด้วยอ่ะมันคือแบบห้ามปั๊มคอแล้วเราได้ปั๊มไงเราได้ปั๊มจากอะไรเรามีชูริเคนพันเล่มมีโอกาสมีโอกาสไม่รู้แต่อย่างน้อยถ้าไม่ได้ปั๊มเราก็มีตัวนี้นะครับผมทำให้แบบเรียกว่ามัน มันอึดอะเออมันแบบเราไม่ต้องใช้คอเยอะไม่ใช่มันอึดหรอกแต่ไอตัวเนี้ยทำอึดได้ก็คือถ้า trigger มันฮิตอะเออเราได้ชุบหนึ่งตัวใช่ไหมก็ถ้าไม่รู้จะชุบอะไรมีโบนสเกลชุบโบนสเกลครับผมก็วางไว้ที่เลเวลสองมันจะได้อึดนะเออ ยังไม่พอนะครับผมก็ไอ ซันเตมิลอนเนี่ยทำให้ ultimate เราอึดได้อีกก็คือ อ่าถ้าสปิริตเราตาย trigger นะครับถ้าฮิตเนาะเราก็ได้ชุบ ultimate ใน trash อย่างเงี้ยเออก็ชุบตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้นะครับผมไม่ก็ อ่า มี combo หนึ่งก็คือ ไม่ใช่ combo แล้วว่าเป็นเอฟเฟกต์โกงเลยล่ะไอซันเตมิลอนเนี่ยเวลาตีใช่ไหม ไอ ultimate ผีอมตะของเราเวลาตีนะคู่แข่งจะไม่สามารถป้องกันได้ถ้าไม่ทำลายอ่าสปิริตรวมร่างหรือ ultimate รวมร่างซึ่งภาคเนี้ยมันมันมีแล้วล่ะไอสปิริตรวมร่างอ่ะเพราะว่ามันเป็นภาคแห่ง Imagine Brave เนาะเป็นการเริ่มต้น Imagine Brave แล้วยังไงก็ต้องใส่เพราะมันเก่งอย่างเงี้ยก็มันเป็นแบบว่า combo มันว่าเออโอเคถ้าตี ก็เลือกเอาว่าอยากเจ็บหรืออยากทำลายอะไรเงี้ยแล้วมันก็สอง gem นะคือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง the best นะครับผมแล้วก็อย่างพวก deck ขาวบอกเลย deck นี้ค่อนข้างจะแก้ทางขาวได้เยอะนะก็แบบถ้าแบบมันมีเอฟเฟกต์ไม่รับผลมาอย่างงี้ใช่ไหมโอเค มันไม่รับผลละมันเราทำอะไรมันไม่ได้แต่ว่าถ้าใช้ ultimate ซันเตมิลิออนเนาะก็มึงไม่รับผลก็ทำอะไรไม่ได้ก็เท่ากับเข้าหน้านะครับผมคือตีเข้าหน้าเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็มีการอ่าใส่ combo มาเล็กน้อยก็คือ Saturn Slave อย่างเงี้ยเออนะครับผมไป brave สำหรับสองตัวนี้แล้วก็ชี้ให้ ultimate ตัวนี้เกิดเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการถอดคอไปไว้ที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะแล้วก็ยังไม่พอครับตัวนี้มัน brave cost สี่ได้ก็เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ยไป brave กับตัวนี้ได้แล้วตัวเนี้ยก็สามารถจิ้ม trigger ของสองตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะจิ้มตัวนี้ชุบ ultimate ได้จิ้มตัวนี้ชุบสปิริตได้หรือจะจิ้มตัวมันอีกหนึ่งใบที่ คือง่ายถ้ามันมีสองใบมันก็จิ้มตัวเองได้นั่นแหละเออนะครับก็จิ้มตัวเองเพื่อวัด trigger นะครับถอดคอไปวอยอีกได้นะครับผมก็ combo มีประมาณนี้แล้วนะเออโอเคคลิปซะยาวเลยสิบกว่านาทีโอเคนะครับ combo ค่อนข้างมีประมาณนี้ไม่ข้าวหรอกบอกซะเยอะเลยนะก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจให้กันด้วยนะแล้วก็หากมีคำถาม Q แอนด์ เอ อะไรก็ ผมทิ้งผมเปิดโพสต์อ่าแล้วก็เออผมเปิดโพสต์ไว้ในเพจแล้วล่ะก็เป็นโพสต์ที่ปักหมุดไว้ก็ไปทิ้งคำถามไว้ได้ในใต้เมนต์นะครับถ้าคำถามเยอะพออะไรก็จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ตอบให้นะก็จะถามอะไรก็ได้อยากถามอะไรก็ถามมาเถอะเออนะ <laughs> อยากมีคลิปลงมาอะไรประมาณนั้นแหละก็ อ่า คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า